สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู ผักดอง มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มแรกนะคะ พี่ดาได้ทำการเตรียมผักไว้แล้วค่ะ ผักของพี่ดาวันนี้นะคะ ก็จะมีหัวไชเท้าค่ะ แครอท แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะมีพริกค่ะ เป็นพริกหวานนะคะ นิดหน่อยค่ะ วันนี้พี่ดาจะดองสองรูปแบบนะคะ ก็คือหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ กับอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือหั่นเป็นเต๋า อันนี้พี่ดาหั่นแล้วก็เอาใส่ไว้แล้วนะคะ โอเคค่ะ พอหลังจากที่เราได้เตรียมผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ หลังจากหั่นเสร็จเรียบร้อยก็นำเรียงลงไปในโหลค่ะ วันนี้นะคะ พี่ดาจะไม่นำผักนะคะ ไปคั้นหรือว่าไปคลุกกับตัวเกลือก่อนนะคะ แต่ว่าพี่ดาจะดองแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวพี่ดาขอเรียงนะคะ ผักทั้งหมดใส่ลงไปในโหลก่อนค่ะ ค่ะ หลังจากเรียงใส่โหลเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนการทำน้ำดองนะคะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ น้ำส้มสายชู จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่า ตัดเค็มค่ะ ด้วยเกลือ ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เปิดไฟค่ะ หลังจากที่เปิดแก๊สนะคะ ก็ทำการคนค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลละลายดีค่ะ รสชาติของน้ำดองนะคะ เขาจะต้องมีรสออกเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็ติดเค็มเล็กน้อยค่ะ จากที่คนมาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้ำตาลและเกลือละลายดีแล้วค่ะ พี่ดาชิมรสชาติดูแล้วนะคะ รสชาติเป็นไปตามที่พี่ดาต้องการเป๊ะเลยค่ะ อันนี้นะคะ พี่ดาก็จะทำการปิดแก๊สเลยค่ะ ไม่รอให้เขาเดือดนะคะ แต่พี่ดาลองจับดูแล้ว ตอนนี้น้ำเขายังมีความอุ่นอยู่นะคะ เราก็ปิดแก๊สในขั้นตอนนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำน้ำดองนี้นะคะ ไปเทใส่ผักของเราได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้เย็น ค่ะ ตักน้ำดองนะคะ ที่ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เวลาใส่ลงไปนะคะ ต้องใส่ให้ท่วมตัวผักเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ทำการปิดฝาให้สนิทค่ะ ใครมีขวดแบบไหนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะคะ แต่พี่ดาแนะนำค่ะว่าให้ใช้เป็น เอ่อ ขวดแก้วนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาโดนความร้อนนะคะ จะได้ไม่ปล่อยเอาสารเคมีออกมาผสมอยู่ในผักดองของเราค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ใส่น้ำดองและปิดฝาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการคว่ำขวดค่ะ ต้องปิดฝาให้สนิทก่อนนะคะ ค่อยคว่ำนะคะ พี่ดาจะทำการคว่ำขวดเขาไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งคืนค่ะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จับเขาหงายขึ้นมาค่ะ ตั้งได้ตามปกตินะคะ แล้วก็นำใส่ตู้เย็นได้เลยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ดาจะเอาเขาพักไว้นอกตู้เย็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ ตอนที่พี่ดากลับขวดมาดูกันค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการดองเขาไว้นอกตู้เย็นแบบนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ เช้ามานะคะ เดี๋ยวพี่ดาก็จะมากลับขวดค่ะ หลังจากกลับขวดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้นำเข้าไปแช่ไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ เวลาจะทานนะคะ ก็แค่เปิดฝาค่ะ แล้วก็ตักออกมาทาน นำไปทานกับอาหารได้หลายชนิดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการทำผักดอง ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้นะคะ พี่ดาจะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ